บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ ระดับภาษา ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกับพี่อเนกอีกครั้งหนึ่งแน่นอนเห็นหน้าพี่อย่างนี้ ก็คงเป็นอะไรไปไม่ได้นะนอกจากภาษาไทยนะภาษาไทยวันนี้มีอะไรนะภาษาไทยวันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวน้องๆมากๆนะใกล้ตัวขนาดที่ว่าเราใช้อยู่ทุกวันแต่เราไม่รู้แค่นั้นเอง นั่นมันคือเรื่องของ แทนแทนระดับภาษาระดับคืออะไรน้องถ้าพูดถึงระดับ ถ้าพูดถึงระดับนะน้องลองคิดดูคิดดูว่าอะไรคือเป็นระดับบ้าง อะไรที่เป็นขั้นขั้น มีบันไดนะถ้านึกถึงบันไดปุ๊บเสร็จปุ๊บมันต้องมีขั้นที่หนึ่งต้องมีขั้นต่ำอ่าอ่าค่อยๆไล่ระดับสูงสูงขึ้นไป แน่นอนภาษาก็มีระดับของมัน ระดับของภาษาไม่ใช่คำว่า ไม่ใช่ระดับที่ เอ้ย ภาษาอังกฤษดีกว่าภาษาไทยหรือเปล่าเห็นไหมแล้วภาษาไทยดีกว่าภาษาอื่นไหมอย่างเงี้ยไม่ใช่น้องไม่ใช่ระดับภาษานะระดับภาษาก็คือการใช้ภาษาไทยเนี่ยนะน้องการใช้ภาษาไทยให้มันเหมาะสมกับ บุคคลแล้วก็โอกาสพี่ถามน้องหน่อยเถอะเวลาน้องพักเที่ยงเสร็จปุ๊บน้องถามเพื่อนว่า เที่ยงนี้กินอะไรดีน้องจะถามว่าอะไร ระหว่างเพื่อนครับเที่ยงนี้ทานอะไรดีกับเฮ้ยมึงเที่ยงนี้กินอะไรดีวะ ก็ต้องเป็นอันสองถูกป่ะถ้าเกิดเป็นเพื่อนที่สนิทหน่อยถ้าเกิดว่าน้องถามครูล่ะ น้องถามครูที่โรงเรียนน้องอ่ะ น้องจะถามแบบหนึ่งหรือสองระหว่างเที่ยงนี้ทานอะไรดีครับกับเฮ้ยจานเที่ยงนี้กินอะไรดีวะอย่างเงี้ยอันไหนมัน อันไหนมันดีกว่ามันเหมาะสมกว่าแน่นอนมันก็ต้องเป็นอันที่หนึ่งนะ ถึงแม้ว่าเราจะสนิทกับอาจารย์แค่ไหนก็ไม่ควรมีคำว่าวะต่อท้ายหรือเปล่าไหมนี่แหละเราเรียกว่าระดับภาษานะระดับภาษาน้องใช้ถูกอยู่แล้วแหละพี่เชื่อว่าน้องหลายคน ทุกคนแหละใช้ถูกว่าควรพูดแบบนี้กับใครควรพูดแบบนี้กับใครเห็นไหมนี่คือระดับภาษาโอเคไหม แล้วพี่ระดับภาษาเนี่ยมันแบ่งออกเป็นหลายระดับไหมน้องระดับม สาม เราเนี่ยภาษาแบ่งออกเป็นสามระดับมีอะไรบ้าง มีทางการกึ่งทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการชื่ออาจจะดูยากนิดนึงน้องทางการก็ เป็นภาษาที่แบบเออเยอะๆนะเป็นภาษาที่อยู่ในหนังสือเรียนของพวกเราทุกเล่มนะภาษากึ่งทางการก็คือเราเจออยู่ทุกวันเจอหน้าครูเนี่ยกึ่งทางการนะสุดท้ายไม่เป็นทางการเรายิ่งเจอบ่อยเลยเราเคยแชทเฟซไหมเออแชทเฟซแชทไลน์หรือแชทอะไรต่างๆนานาหรือการพูดคุยกับเพื่อนในชีวิตประจำวันอยู่ในภาษาระดับนี้เออ โอเคไหมถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยนะ พี่ไม่ได้มาสอนใหม่ แต่พี่กำลังดึงเอาเรื่องที่มันอยู่รอบตัวเราเนี่ย ให้มารวบรวมเป็น ให้มันมากระจุกกระจุกกระจุกให้เป็นความรู้เรื่องระดับภาษา เพราะเรื่องนี้มันใกล้ตัวเรามากจริงๆนะ มันใกล้ตัวเรามากจริงนะ ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเลยภาษาระดับที่หนึ่งคือภาษาระดับทางการ ภาษาระดับทางการนี่เราเจอที่ไหน มันมีลักษณะเป็นยังไงพี่ ภาษาระดับทางการจะเป็นภาษาที่ คือทุกคนเข้าใจว่ามันสละสลวย มันดูเป็นแบบแผน เออ มันต้องมีการวางลำดับคำที่ดีมากนะ มีเวลาท่านจะเขียนเป็นประโยคมันก็ต้องมีประธาน มีกริยา มีกรรม มีส่วนขยาย มีอะไรก็ว่าไป ซึ่งมันต้องวางที่ถูกตำแหน่งตามหลักไวยากรณ์ไทย โอเคปะ หลักไวยากรณ์ที่เราเรียนไปแล้วเรื่อง ประโยคนะ เห็นไหมเป็นภาษาแบบแผนใช้ในโอกาสสำคัญสำคัญ โอกาสสำคัญสำคัญอย่างเช่นอะไรอ่ะน้อง โอกาสไหนที่เราจะใช้ภาษาระดับแบบแผนที่แบบ มัน โอกาสที่ น้อง โอกาสที่มีโอกาสใช้นะ น้องดูหนังสือเรียนดิสำคัญไหมหนังสือเรียนสำคัญมากนะ ใช้ภาษาที่แบบเป็นแบบแผนเลยนะ ภาษาที่เป็นแบบแผนเนี่ยมันคือภาษาเขียนนะภาษาเขียนคืออะไร ภาษาที่อยู่ในหนังสือไงน้อง เอาไว้เขียนหนังสือ เอาไว้เขียนงานส่งอาจารย์ เอาไว้เขียนรายงาน เขียนอะไรอย่างเงี้ยนะ น้องเคยเห็นใช่ไหม น้องเคยอ่านหนังสือเรียนใช่ไหม นั่นคือภาษาแบบแผนมีลักษณะเป็นยังไง มีลักษณะเป็นยังไง สนุกไหม สนุก โห สนุกมากเลย แหม อย่าโกหกตัวเอง สำหรับพี่นะ ภาษาที่ ภาษาที่มันอยู่ในหนังสือเรียนเนี่ย นะ ภาษาที่มันอยู่ในหนังสือเรียนเนี่ย มัน เวิ้นเว้อพูดอะไรมาก็ไม่รู้ มีแต่น้ำท่วมทุ่งเต็มไปหมด เขียนมา ห้าบรรทัดใจความมีอยู่ ครึ่งบรรทัด แค่นี้เอง มันเยอะแยะไหมเวิ้นเว้อเยอะแยะ เข้าใจยาก ใช้ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ กลวิธี อย่างเงี้ย เออ ประวัติการอย่างเงี้ย เออ เยอะแยะไปหมด พฤติกรรมศาสตร์ สังคมศาสตร์ โอ้โห เยอะแยะ โอ้โห เข้าใจยาก นี่คือลักษณะสำคัญของภาษาเขียน เราเจอที่ไหนน้อง ที่เราเจอบ่อยๆเลยคือหนังสือเรียนใช้ภาษาระดับนี้ นี่ไง น้องหลายคนก็ไม่ชอบอ่านหนังสือเรียนเลยว่ะ ชอบอ่านนิยายมากกว่า เนี่ย ระดับภาษาเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยว่าทำไมน้องถึงชอบอ่านนิยาย ชอบอ่านการ์ตูนมากกว่าหนังสือเรียน เพราะว่าภาษาระดับทางการเนี่ยมันเข้าถึงยากไง เข้าใจยาก เออ เขาจะ คนที่เข้าใจคือ คนที่มีความรู้เรื่องคำศัพท์นะ ระดับหนึ่ง ปาฐกถาโอวาท ปาฐกถาคืออะไรน้อง คือการพูดในงานสั้นๆนะ โอวาท โอวาทในที่นี้ก็คืออะไร ก็คือ เคยเห็นงานพระราชทานปริญญาบัตรปะ เออนั่นแหละก็จะมี พระมหากษัตริย์ให้โอวาทนะก็นั่นแหละก็เป็นโอวาทความจริงผอ.เราเวลาเจอเราหน้าเสาธงตอนเช้าก็จะให้โอวาทเรานะหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นการบ่นมากกว่าไหมอะพี่เออนั่นแหละก็เรียกว่าการให้โอวาทไงหนังสือราชการหนังสือราชการลักษณะสำคัญเลยก็ต้องมีตรา ว้า ไม่ใช่ตาปีศาจน้องมันคือตาคุดเออหนังสือราชการไม่มีตราคุดแล้วไอ้ในหนังสือราชการเนี่ยมันต้องเขียนมาเลยเป็นภาษาที่เป็นแบบแผนโอ้โหสละสลวยสวยงามอ่านปุ๊บหลับเลยน้องความเรียนวิชาการน้องเคยทำน้องเคยทำรายงานปะอืมนั่นแหละรายงานที่มันต้องโอ้โหต้องเรียบเรียงภาษาใหม่ต้องโอ้โหคำนำเนี่ยรายงานนี้จัดขึ้นเพื่อ มีวัตถุประสงค์ข้างใน สุดประกอบไปด้วยสุดท้ายนี้หวังว่ารายการรายงานนี้จะเป็นประโยชน์นะหรือไม่ก็เนี่ยรายงานนี้นะอุทิศให้แก่ใครก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอภาษาระดับทางการเลยคือกฎหมายน้องแต่กฎหมายเนี่ย ต้องยอมเพราะเราถือว่ากฎหมายเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์พอเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ปุ๊บภาษามันก็ต้องเป็นแบบแผนแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ต้องใช้ภาษาระดับทางการไม่ว่าจะเป็นสำนวนโจทก์สำนวนฟ้องนะแม้แต่มาตราในกฎหมายน้องไปดูสิน้องเคยอ่านมาตรากฎหมายรู้เรื่องไหมเออเห็นไหมมันต้องมีความรู้ในวงนั้นนะต้องเป็นศัพท์ทางการภาษามันก็จะเยอะเยอะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนี่คือภาษาระดับทางการ น้องดูตัวอย่างสิ รองเท้านารีเป็นกล้วยไม้ในสกุลฟาฟิโลเพลิดัมโอ้โหซึ่งมีการกระจายพันธุ์ตั้งแต่ตอนใต้ของประเทศจีนไปจนถึงประเทศอินโดนีเซียเหตุที่ชื่อว่ารองเท้านารีเป็นเพราะส่วนที่เป็นกระเปาะยื่นออกมาใกล้กลีบดอกมีลักษณะคล้ายรูปรองเท้าผู้หญิงนะในภาษามาเลเซียเรียกกล้วยไม้พันธุ์นี้ว่าบุงากระสุดซึ่งแปลว่ารองเท้าของผู้หญิงโอ้โหน้อง นิยายเคยมีอะไรแบบนี้ไหมเออบอกว่ามีแต่มันน้อยเห็นไหม เนี่ยมันอ่านแล้วมันน่าสนใจตรงไหนเนี่ยมีแต่ความรู้อะไรทั้งนั้นเลยเห็นไหมภาษาก็น่าง่วงนอนทำไมไม่บอกว่ารองเท้านารีเออที่ได้ชื่อว่ารองเท้านารีก็เพราะว่า มันมี มันมีลักษณะคล้ายรองเท้าผู้หญิงจบทำไมไม่ใช้ภาษาแบบนี้วะใช้อะไรวะยื่นเว่นเวอร์เยอะแยะวุ่นวายเห็นไหมเอามาจากโลกละมุน นะอนุสารอสทนะไปนี่คือตัวอย่างน้องเห็นไหมนี่คือ ระดับทางการลงมาระดับกึ่งทางการคำว่ากึ่งก็คือครึ่ง ลดความเป็นทางการลงนะถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นระดับความเป็นทางการอันนี้คือไม่เป็นทางการกึ่งทางการก็ลดความเป็นทางการลงฟึบ อ่าเพิ่มความไม่เป็นทางการขึ้นฟึบนะอยู่ระดับนี้โปเชเออน่าจะเข้าใจง่ายกว่าภาษาระดับตะกี้นี่เนาะถูกน้องมันเข้าใจง่ายกว่านะง่ายกว่า มากๆด้วยแล้วภาษาระดับนี้เราสามารถ สร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นได้ง่ายด้วยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นกันเองมากขึ้นนะถึงแม้ว่ากับคนแปลกหน้าเวลาเราไปอย่างเงี้ย ก็ไปเที่ยวอย่างเงี้ยไปเจอกันคุยกันเออมาจากไหนถ้าเกิดว่าเราใช้ภาษาระดับนี้นะ คนก็จะเออเราเนี่ยเป็นคน friendly ดีนะเออใช้ภาษาดีจังเลยถ้าเกิดว่าใช้ภาษาทางการก็จะว่าโหนี่ขี้ม่านว่ะพูดภาษาอะไรวะเยอะแยะคิดว่าเก่งมาจากไหนเนี่ยเห็นไหมโอเคไหมเนี่ยภาษาระดับกึ่งทางการเนี่ยใช้สร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนใหม่ได้ดีนะแล้วเราเจอภาษาระดับกึ่งทางการเนี่ยได้ที่ไหนนะเป็นภาษาเขียน บวกพูดนะเดี๋ยวน้องจะรู้ว่าภาษาเขียนบวกพูดเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงตัวอย่างอยู่ข้างหลังครูสอนหนังสือครูในโรงเรียนนะนะส่วนใหญ่ใช้ภาษากึ่งทางการหมดเลยนะครูก็คือผู้ที่ถอดความรู้นะเรียกว่าถอดความรู้ที่มีอยู่ในหนังสือเรียนที่พวกเราไม่อ่านกันนี่แหละนะถอดออกมาท่านก็มีพระคุณอันใหญ่หลวงนะที่ไปอ่านหนังสือที่มันน่าง่วงนอนเนี่ยแล้วก็มาพูดให้เราได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นด้วยภาษากึ่งทางการ เห็นไหมข่าวทั่วไปข่าวทั่วไปในที่นี้คือข่าวหนังสือพิมพ์นะน้องถ้าเป็นรายการเล่าข่าวนั่นน่ะเออเล่าข่าวอย่างข่าวบันเทิงอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาษาระดับไม่เป็นทางการเดี๋ยวเราว่ากันข้างล่างข้อเขียนในนิตยสารหรือวารสารน้องในนิตยสารถ้าเกิดว่าใครเคย อ่านไอไลท์นะไอไลท์ น้องเกิดทันไหมวะมันยังมีอยู่หรือเปล่าว่าไอไลท์ไอไลท์นะมันก็จะ ข้างในมันก็จะมีเรื่องราวมากมายอย่างเช่นอะไรชีวจิตใช่ไหมเออมีใครอ่านอะไรอีกอะ มี ขวัญเรือนใช่ไหมพี่ก็รู้จักหนังสืออะไรแบบนี้ด้วยความที่ไทยๆมีมวยตู้มีทีวีแมกกาซีนอย่างเงี้ยเป็นนิตยสาร ส่วนวารสารเนี่ยต่างกับนิตยสารตรงไหนวารสารเนี่ยมันออกเป็นวาระเห็นไหมวาระ วาระสารก็คือสารที่ออกมาเป็นวาระวาระ วาระละเท่าไหร่เช่นสองเดือนออกหนึ่งครั้ง นะ หนึ่งสัปดาห์ออกหนึ่งครั้งเรียกว่ารายสัปดาห์สองสัปดาห์ออกหนึ่งครั้งเรียกว่ารายปักรายปักแบบเนี้ยนะ เนี่ยปักแบบนี้ ซึ่งปักแบบนี้แปลว่าสิบสี่รายปักก็คือรายสิบสี่วันหรือสองสัปดาห์นั่นเอง โอเคมานี่คือรายปักนี่คือวารสารบางทีจะออกหนึ่งเดือนออกครั้งก็เรียกว่ารายเดือนก็ได้หรือจะออกเนื่องในโอกาสพิเศษก็ได้อย่างเช่น เออครบรอบครองราชย์ครบสิบปีแล้วก็ออกวารสารมาครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยก็ถือเป็นวารสารเหมือนกัน ต่อไปบทบรรยายในนิทานเรื่องสั้นหรือนวนิยายบทบรรยายน้องมันในนิยายมันก็จะมีทั้งที่เป็นบทสนทนาแล้วก็ บทบรรยายฉากบทบรรยายนิสัยตัวละครอย่างเงี้ยเขาใช้ภาษาระดับกึ่งทางการเดี๋ยวข้างหลังจะเป็นตัวอย่างนะ คำพูดระหว่างคนต่างฐานะระหว่างคนต่างฐานะในที่นี้หมายถึงอะไรต่างฐานะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคนรวยหรือเปล่าเออคนรวยพูดกับคนจนอย่างนี้หรอเราต้องใช้ภาษาต่างระดับกันใช่ไหมโนน้องมันไม่ใช่อะไรแบบนี้ต่างฐานะกันก็คือว่าผู้น้อยกับผู้ใหญ่คุยกันนะผู้น้อยกับผู้ใหญ่คุยกันในที่นี้คืออะไร อย่างเช่นครู เออกับนักเรียนแบบนี้ นะครูกับนักเรียนมีอะไรอีกที่ต่างฐานะคุยกันนะก็อย่างเช่นเราเนี่ยแหละลูกเออ พูดกับพ่อกับแม่ บางคนอาจจะสนิทแล้วก็อาจจะใช้ภาษาระดับที่มัน กึ่งทางการหรือว่าอาจจะไม่เป็นทางการด้วยก็ได้นะนี่คือ ตัวอย่าง แต่ส่วนใหญ่เราก็ใช้ภาษากึ่งทางการนั่นแหละป้ามาอย่างเงี้ยนะอ้าวไป โอเคนะ นี่คือภาษาระดับกึ่งทางการเราไปดูตัวอย่างสิ ตัวอย่างมนุษย์เรารับรู้โลกรอบตัวผ่านช่องทางที่เรียกว่าประสาทสัมผัสนะกล่าวได้ว่าประสาทสัมผัสนั้นสำคัญต่อการมองโลกอย่างยิ่งเพราะมันสร้างโลกที่เรารับรู้แล้วทุกสิ่งที่เรารับรู้ก็ย้อนกลับมาสร้างตัวตนเราอีกทีหนึ่งน้องเห็นไหมว่ามันเป็นภาษาเขียนบวกภาษาพูดตรงไหนเป็นภาษาเขียนพี่จะใช้ปากกาสีแดงแล้วก็มันน่ากลัวเห็นไหมอันเนี้ย อ้าว นี่อันเนี้ยนะมันเป็น ภาษาเขียน เนี่ย โอเคไหม ส่วน ภาษากึ่งทางการพี่ใช้ปากกาสีเหลืองแล้วกันนะเนี่ยคำว่าเราเนี่ยไอ้คำว่าเราเนี่ยเราเจอในภาษากึ่งทางการหรือไม่ก็ไม่เป็นทางการนะเนี่ยทุกอย่างเนี่ย ก็กลับมาสร้างตัวตนเราอีกทีหนึ่งข้างล่างนี้เป็นภาษาพูดน้องเห็นไหมว่าในภาษากึ่งทางการมันจะมีภาษาเขียนกับภาษาพูด ปนๆกันอยู่โอเคเปล่า โอเคไหม โอเคนะจากเรื่องดอกไม้ไฟในเอกภพของอาจวรงค์จันทมาศนะต่อไปน้องภาษาระดับสุดท้ายแล้วคือภาษาที่มันไม่เป็นทางการภาษาที่มันไม่เป็นทางการ มันมีลักษณะยังไงอ่ะพี่น้องภาษาที่ไม่เป็นทางการเนี่ยนะมัน เป็นกันเองมากๆเลย เออ อ่าที่มีถ้อยคำใช้เฉพาะกลุ่มถ้อยคำที่ใช้เฉพาะกลุ่มอย่างเช่นอะไรอ่ะ อย่างเช่น กลุ่มที่คนที่ใช้ กลุ่มคนที่เล่นเกมเขาก็มีศัพท์คำว่าตีป้อม เห็นไหมศัพท์คำว่าตีป้อมเงี้ยใครจะรู้จักศัพท์คำว่าตีป้อมบ้างคนที่เล่น .A คนที่เล่น ฮอน L O L R O V เงี้ยเห็นไหมเออเนี่ยก็จะรู้จักศัพท์คำเหล่านี้ซึ่งแบบเนี้ยเราเรียกว่าศัพท์เฉพาะกลุ่ม เฉพาะกลุ่มนะถ้าเจอศัพท์เฉพาะกลุ่มเมื่อไหร่แน่นอนเป็นภาษาไม่เป็นทางการทันทีน้องมันเป็นภาษาพูดที่เราคุยกันอยู่ ครูสอนเราด้วยภาษากึ่งทางการแต่ที่พี่พูดให้น้องฟังอยู่ทุกวันนี้มันเป็นภาษาระดับนี้เลยน้องคือไม่เป็นทางการเอออยากพูดอะไรก็พูดไหมเออไม่เห็นจะเป็น ลักษณะสำคัญของมันนะน้อง มันเข้าใจได้ทันทีไม่ต้องไปแปลแต่กี้นี่เรายังต้องแปลว่า เออมันรองเท้านารีโอ้โหนารีคืออะไรรองเท้าคืออะไรก็ว่าไปโน่นใช่ไหมเราเจอศัพท์ที่ไหนที่ภาษาถิ่นน้องเนี่ย ภาษาถิ่นก็อู้กำเมืองใช่ไหมแล่งตาย เบ้าอีสานใช่ไหมคำเหล่านี้ เป็นภาษาระดับไม่เป็นทางการหมดเลยใช่ไหมภาษาถิ่นไม่ว่าจะเป็นถิ่นไหนก็ตามนะก็เป็นภาษาไม่เป็นทางการหรือแม้แต่สำเนียงเหนือน้องเราก็ถือว่าไม่เป็นภาษาทางการนะเออ อย่างที่สองคือคำแสลงคำแสลงคืออะไรน้องคำแสลงคือคำที่เราคิดค้นขึ้นใหม่แล้วใช้เฉพาะกลุ่มเช่น ทุกวันนี้กำลังนกนกแปลว่าอะไรฝึบฝึบฝึบบินไปแล้วนกแปลว่าไม่ได้น้องเออ เวลาเราไปจีบใครแล้วเขาไม่เล่นด้วยเนี่ยเรียกนก เออเราไปรอเจอใครไม่เจอเรียกนกเออเราพลาดอะไรพลาดแบบเฮ้ยมาไม่ทันรถเมล์รถเมล์มันออกจากป้ายพอดีเลยเรียกนกเออไปพิพิธภัณฑ์เราจะไปเล่นสวนสนุกเอาปิดพอดีเลยเรียกนกนี่คือคำแสลงแปลว่าพลาดนั่นเอง คำที่สองคำว่าเทเทวอเทเท เทในที่นี้คืออะไรเทคือทิ้งนะ เทคือทิ้งมันมาจากศัพท์เดิมคำว่าเททิ้งนะเราเหลือตัดออกมาคือคำเดียวคำว่าเท เทแปลว่าไม่เอาแล้วอ่ะไม่ไปแล้ว เช่นอะไรนัดเพื่อนไว้ นัดเพื่อนไปกินข้าวด้วยกันนะแล้วพอถึงเวลาไปจริงปุ๊บเพื่อนไลน์มาบอกว่าเฮ้ยมึงกูติดธุระว่ะไปไม่ได้แล้วเนี่ยเราว่าเฮ้ยมึงเทกูอย่างนี้ได้ไงวะแบบนี้เรียกเทนะโอเคไหมเข้าใจยัง อีกคำหนึ่งคำว่าตีป้อมนี่ไงคำว่าตีป้อมคนที่จะรู้จักคำว่าตีป้อมมันก็ต้องเล่นเกม น้องๆผู้หญิงหลายคนอาจจะไม่รู้จักใช่ไหม เออน้องลองโหลดเกม อาร์ โอ วี มาเล่นนะล้อเล่นนะ <laughs> อ้าว คือมันอยู่ในเกมพวกเกมที่มันต่อสู้กันแล้วก็จะมีพวกกันบ้านแล้วก็เออทำลายบ้านของคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าตีป้อม นะนี่คือ ภาษาระดับไม่เป็นทางการเราเจอได้ที่ไหนอีกเจอได้ที่โฆษณาบทสนทนาในละครในนวนิยายน้องในละครที่เราดูที่เป็นบทสนทนาเป็นภาษาระดับไม่เป็นทางการหมดเลยนะข่าวบันเทิงคำอุทานคำอุทานยังไง <coughs> คำอุทานก็คือคำที่เราพูดออกมาเวลาตกใจเช่นเฮ้ย ชโยอย่างเงี้ยเย่ บางคนอาจจะอุทานยาวมากนี่หรือเมืองพุทธอย่างเงี้ยแสดงการตกใจว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นเมืองพุทธมาก่อนเลยเราเป็นคนคริสต์มาตลอดนะเนี่ยอะไรโอ้อกอีแป้นนั่นหรือเขาตึกแขกเนี้ยก็ได้นะนะก็ล้วนอยู่ใน ภาษาระดับที่ไม่เป็นทางการ น้องอีกอย่างหนึ่งเราสามารถสังเกตไอ้พวกคำเหล่านี้ ได้จาก ได้จากคำเลยนะ ได้จากคำเลยอะว่าถ้าเกิดว่าเจอคำนี้ปุ๊บอะเป็นภาษาระดับไหนระดับไหนระดับไหนโอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างน้องถ้าเกิดว่าน้องเจอคำนี้ น้องถ้าน้องเจอคำนี้นะคำว่า รับประทาน คำว่ารับประทานเนี่ยโอ้โห น้องคิดว่าเป็นภาษาระดับไหนอลังการไหม คำว่าทาน นะคำว่ากิน นะหรือบางคนอาจจะมีคำไม่สุภาพมากกว่านั้นคำว่าแดกคำว่ายัดเห็นไหมมีหลายคำมากเลย นะน้องคิดว่าอันนี้อยู่ในภาษาระดับไหน รับประทานแน่นอนโอ้โห เป็นทางการจังวะนี่คือภาษาทางการ แล้วถ้า ทานอ่ะโอ้โหมันลดลงมาหน่อยอ่ะเป็นกึ่งทางการส่วนไอ้พวกนี้เนี่ย กินแดกหรือว่ายัดเนี่ยเป็นภาษาระดับไม่เป็นทางการเห็นไหมแค่นี้บางทีเราก็ตัดสินได้เลยว่าข้อความนั้นเป็นภาษาระดับไหนโดยสังเกตจากคำ เช่นคำว่าบิดามารดา คุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พ่องแม่งอย่างเงี้ยเห็นไหมใช่ โอเคไหม โอเคไหมเนี่ย ระดับภาษามีเอา สนุกสนานเลยระดับภาษามีกี่ระดับนะมี ฟึบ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 มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทั้งหมดมีสามระดับน้องน้องน้อง <coughs> ตัวอย่างของภาษา ไม่เป็นทางการเนี่ยน้องใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นว่าเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยเป็นวรรณคดีไทยดังนั้นตัวละครก็ต้องพูดภาษาไทยนะสิแหม ใช้พระอภัยมณีคุยกับสินสมุทรเป็นภาษาสวาฮิลีหรือภาษาตระกูลแอฟโรเอเชียเอติกเห็นไหม ก็ดูจะลำบากเกินไปเพราะนอกจากพระอภัยมณีกับสินสมุทรจะสื่อสารกันไม่เข้าใจแล้วคนอย่างเราเราก็คงจะไม่เข้าใจภาษาด้วยแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมว่าสุนทรภู่ก็ไม่ก็ไม่น่าจะรู้จักภาษาสวาฮิลีเห็นไหม อันเนี้ยเห็นไหมอ่านแล้วมันรู้สึกสนุกมากเลยเนี่ย สนุกแบบโอ้โห มันน่าอ่านมันน่าติดตามเหมือนเรากำลังนั่งฟังใครสักคนพูดอยู่เลยใช่ไหมเนี่ยภาษาเป็นระดับกันเองมากเลย เนี่ยคือตัวอย่างภาษาระดับไม่เป็นทางการจากเรื่องอะไรจากเรื่องสุนทรภู่ไม่ได้เป่าปี่พระอภัยมณีไม่ได้ ไม่ใช่คนระยองนะของครูทอมคำไทยโอ้โหเราเรียนไปแล้วเนี่ยพระอภัยมณี เรียนมันทั้งเทอมเลย สุดท้ายแล้วระดับภาษาคือการใช้ภาษาให้เหมาะสมกับ บุคคลและ โอกาสนะมีอยู่สามระดับคือทางการกึ่งทางการและ ไม่เป็นทางการเราต้องใช้ให้เหมาะสมกับอะไรบ้างนะมีสองอย่างหนึ่ง หนึ่งอะไรหนึ่งบุคคลสองกาละและเทศะกาละและเทศะนี่ความจริงมันเป็นคำสองคำนะกาละและเทศะมันแยกเป็นกาละหนึ่งกาละหนึ่งคำแล้วก็เทศะอีกหนึ่งคำกาละแปลว่าเวลา เห็นไหมเวลาหรือโอกาส ส่วนเทศะก็คือสถานที่ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราไปงานแต่งอย่างเงี้ย เราควรพูดยังไงอะ ควรไปพูดว่าร้ายพูดนินทาอะไรในงานแต่งไหมไม่ไม่ควรไปใส่ร้ายใครไม่ได้ไม่ควรเอาเรื่องที่มันไม่ดีเข้าไปใส่ในงานแต่งถูกไหมเออเราควรพูดแต่สิ่งที่มันดีๆในงานแต่งจะได้เป็นมงคลกับทั้งตัวเองแล้วก็คู่บ่าวสาวด้วยเห็นไหมนี่ไงระดับภาษาแล้วถ้าคู่บ่าวสาวเป็นเพื่อนเราเราจะใช้ภาษาระดับทางการกับเขาเนี่ยมันก็คงจะไม่เหมาะโอ้โหพิธีรีตองอะไรเยอะแยะเป็นเพื่อนกันก็คุยกันธรรมดาก็ได้อย่างเงี้ยเห็นไหม โอเคนะเนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวน้องทั้งนั้นเลยวันนี้ที่พี่ออกมาพูดถูกไหม ทุกครั้งที่น้องพูดนั่นแหละน้องใช้ระดับภาษาแล้ว โอเคไหม กลับไปอย่าลืมไปทบทวนภาษามีสามระดับ หนึ่ง ทางการสองกึ่งทางการสามไม่เป็นทางการน้องใช้มันอยู่ทุกวันน้องรู้ว่าน้องคุย กับครูน้องใช้ภาษาแบบนี้ซึ่งน้องรู้เลยว่าการคุยกับครูด้วยภาษาแบบนี้คือภาษาระดับกึ่งทางการน้องคุยกับเพื่อนเพื่อนสนิทก็คุยด้วยภาษาอีกระดับหนึ่งนะนั่นก็คือภาษาไม่เป็นทางการน้องเขียนรายงานส่งอ่านหนังสือแบบนี้นะเราใช้ภาษาระดับทางการเขียนจดหมายลาป่วยลากิจเงี้ยจดก็คือทางการแล้วน้องแค่นี้เองนะวันนี้ไม่ยากโอเคไหมระดับภาษาอยู่รอบตัวเราภาษาไทยอยู่รอบตัวเราทุกเรื่องไม่ยากแค่เราเข้าใจมันถ้าเราเข้าใจมันปุ๊บอ๋อ คือเราใช้มันทุกวันนี่หว่าทำไมเราไม่เคยสังเกตเลยว่าว่าเราใช้กับคนนี้ไม่เหมือนกันอีกคนก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับไปทบทวนไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าโอเคนะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบาย